พี่น้องเอ๋ย ย่านหลายเด้ย่านแต่หน้าบ่สมนามย่านแต่ซ้ำบ่สมปน ย่านแต่คนผู้เว้าบ่สมเจ้าท่านผู้ฟัง ย่านแต่เฮือนบ่สมดังย่านแต่คังบ่สมไหมย่านแต่ไฟบ่สมฟืนย่านแต่ปืนบ่สมมือย่านแต่มือบ่สมฟ้อนย่านแต่หมอนบ่สมสาดย่านแต่ผู้วาดเว้าบ่สมเจ้า ท่านผู้ฟังนี่แล้วนี่แล้ว สิบนิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนนบจอกกก็ขอกล่าวคำว่ากราบนมัสการนะครับทั้งท่านพระเถระนุเถระพระหนุ่มเณรน้อยทุกรูปทุกนาม ทุกเขตข้ามอารามวัดเบิดทุกหม่องกระแมนทุกบอน แล้วก็กราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ยายเอื้อยยายอายน้องลุงลุงป้านาอา ตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพิณศิลปินหมอลำผู้มักคำผญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอนให้เฮาเย้าเย้าไหวคือกาดอกคาบเตาอย่าได้เฮ็ดคอลอแคแลคือแบ่ขี่ใส่ทาง ให้เฮาเย้าเย้าไหวคือสินไส้ฟันไห้เด้อปีนี้ปั๊มปีหน้าละจังฮอน ให้เฮาเย้าเย้าไหวคือสายโทรเลขบัดถ้ามีเหตุฮอนยังสิได้ฮัลโหลเทสเจาะเจาะหากันสันตัวพี่น้อง ครับน้ำเพิงเลือเสือเพิงปลามัดฉาเพิงวาลี สักกุนีกับเพิงลูกขาราชากับเพิงลาดนักปราชญ์เพิงตำราชาวนากับเพิงฝ่าเพิงฝน คนเฮากับเพิงผ้าอาศัยกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวจังใดก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง อ่าทุกวันทุกเวลานะครับทุกหม่องทุกบอนที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงจังบ่ได้บกเคินหาดบ่ได้ขาดเคินบังได้แรงใจจากพี่น้องจังซี่ล่ะก็จังได้มาจัดทำคลิปอ่าผญามาจ้าจีโจยนะครับเนาะได้มาโวกเบกเบาแต่ว่าอย่าโวยวาย ว่างว่าจ๋าว้อยว้อยอย่าสมีโวยโวยได้มาจ๋าจีโจยโตยโวยนกเอียงมงใจประสงค์สิรักษาเหตุเข่าคำเบาตอนผญาสั่นตัวพี่น้องเอ้ย ครับกะพบพอกันอีกคือเก่ากับจารย์ครูพงษ์คนผญาลูกชายหลาคุณพ่อคุณแม่นะครับมามาแล้วจารย์ครูพงษ์มาแล้วให้เจ้าตื่นมื่นตาหันเขามาฟังรายการจารย์ครูพงษ์เอามาตอน ตื่นขึ้นมาสาถอนอย่านอนล้ายมันสีเมื่อยหลังสีเปื่อยใส่แป้นแขนสีหมูใส่กระดานนะครับลุกขึ้นมาฟังรายการผญาจารย์ครูพงษ์นะครับเพื่อเป็นแรงจิตแรงแรงใจให้พี่น้องรายการเฮาขอเป็นหมู่ซอยคิดเป็นมิตรซอยแก่เป็นสหายแถ่ห่วมเดินมาอนุรักษ์มูลมั่งคำผญาสืบห้อยตาว่าห้อยปูมรดกตกถอดหีดสิบสองของสิบสี่หีดยีข้องเจียงภูมิปัญญาผญาย่อยให้พี่น้องฟังน้ำกันมวนมวนตาบส่วนพี่น้องผู้ใดมีผญามวนมวน อยากแต่งเข้ามาให้จารย์ครูพงษ์เว้าให้จารย์ครูพงษ์ก็สิให้เครดิตหรือสิเว้าผญามาครูบาอาจารย์ท่านใดพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเทศแหล่ม่วนๆบรรยายธรรมดีๆอยากจะเอามาเผยแพร่ทางช่องจารย์ครูพงษ์ก็ยินดีนะครับยินดีนะครับให้พี่น้องส่งเข้ามาโหลดเดี๋ยวสิให้เครดิตนะครับหรือว่ามีบุญศีลกินทานงานใดอยากให้จารย์ครูพงษ์ประกาศให้ก็บอกมาได้นะครับเนาะก็ขอประกาศนะครับงานบุญงานสมโภชงามประบุญประจำปีวัดลาดสามัคคีวันที่สามสิบเมษายนนะครับเนาะเพิ่นประกาศให้บ้านคำปลาหลายตำบลคำปลาหลายนะครับโดยท่านพระครูสุวรรณพัฒนาโชติเจ้าคณะตำบลคำปลาหลายเพิ่นสิจัดงานนมัสการและก็งานสมโภชหลวงพ่อคำใส นะครับวันที่สามสิบเมษายนอันนี้ก็สิได้ไปร่วมไปร่วมท่านพระครูเพิ่นจริงๆผมเคยไปร่วมเป็นร่วมแต่สมัยผมเป็นพระพุนแล้วนะครับเพราะว่าเรียนศิษย์มจรคือกันเรียนมจรวัดพระธาตุพนมนำกันนะครับเนาะก็ถือว่าท่านพระครูเพิ่นให้มาเป็นโฆษกมาซอยเนี่ยเด้อว่าซั่นเดี๋ยวก็มีโอกาสก็สิไปซอยเป็นโฆษกเว้ายามมื้อเช้ากับมื้อแลงงานสมโภชพร้อมเด้สมโภชบวชชีพราหมณ์ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์สวดอิติปิโสสอดแจ้งจ้างปางจุดเทียนชัยมือใหม่มาวันที่หนึ่งเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิแห่เอาบุญบั้งไฟต่อเรียนเชิญพี่น้องเด้ออยู่ใกล้ชิดติดกันทางมุกดาหารนครพนมอำนาจเจริญอ่าร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อ่าอยู่ใกล้ๆกันกับไปหามาแวะกินข้าวห่วมผ้าปลาห่วมถ้วยเพื่อทำบุญห่วมศาสตร์ตักบาตรห่วมขันปลูกต้นไม้ห่วมต้นสร้างกุศลห่วมกันวันที่สามสิบเมษายนนะครับบวชชีพราหมณ์ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์สมโภชนำนะครับเอาบุญนำกันจารย์ครูพงษ์ก็จะเป็นโฆษกอยู่หันละเอาบุญนำกันบุญมือเสาตักบาตรจังหันบุญกลางวันแต่งเพ่นค่อยค่ำเปิ้นว่าบุญยามค่ำเข้าวัดฟังธรรมบุญยามแลงแต่งขันม่วนดอกไม้ ขั้นแม่นเด็กสักใส่กะจิตหำภาวนาให้รักษาของคุณบอนบุญของเฮาไว้ อย่าได้ไล่ว่างเว้นให้บำเพ็ญทุกเสาคำอานิสงส์ที่เฮาเฮ็ดเฮาทำ กะซีซีบอกให้เฮาได้ไปสวรรค์สันตัวกะบุญนี่ล่ะสิติดตนเฮาไปเฮ็ดแล้วมันกินขามภพกินขามศาสตร์พี่น้องเฮา คนบ้านเฮานี่เฮ็ดบุญเก่งอยู่แล้วยามมื้อเช้าก็ตักบาตรยามเพลก็ไปจังหันจังเพลผู้บ่ได้ไปก็ฝากกันไปเอาบุญนำกันเนาะนี่เป็นบุญเป็นกุศลเด้เออเอามื้อนี้เรื่องเล่าหยังสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเรื่องเล่าบ่สิเอาผญาปริศนาธรรมนะครับผญาปริศนาธรรมมาฝากพี่ฝากน้องอ่าแฟนๆรายการนะครับเพราะว่าผญาแต่ละผญามันมีคุณค่าของมัน นะครับอ่าผญาปริศนาธรรมเนี่ยโอ้ลึกซึ้งแห้งเด้ต้องเอามาไขมาตีเป็นผญาที่ผมก็มักอีกผญาหนึ่งนอกจากผญาอวยพรหรือผญาบทก่อนกับผญาปริศนาธรรมเนี่ยล่ะคือพ่อแม่เพิ่นเว้าไว้ลึกซึ้งเพื่อสอนลูกสอนหลานแต่ว่าเฮาต้องเอามาตีเอามาไขจังสิฮู้ความหมายของมัน เนี่ยในบทบันนี่พี่น้องก็สามารถเอาไปเว้าในงานศพไปเทศได้หรือว่าเอาไปเว้าอ่าในงานบุญศีลกินทานเพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจได้บันนี่บันว่าจังไดล่ะอ่าเพิ่นว่าผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำแล้วไปผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวแล้วไป ผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้นแล้วไป ผู้เพิ่นหมั่นเพิ่นค้อนแล้วไป แล้วก็ผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งแล้วไป อ่าเนี่ยเนี่ยบั้นนี่สำคัญแฮงเฮาต้องมาพินิจพิจารณาต้องเอามาตีผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้นผู้เพิ่นหมั่นเพิ่นค้อนผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งแล้วไปเนี่ยเพิ่นถามเฮา คือหมายความว่าจังได๋หมายความว่าผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำหมายความว่าแต่เด็กน้อยหนุ่มสาวนี่สูงยาวอาดลาดย่างไปมีวาดมีทรง เดี๋ยวนี้มันต่ำลงหรือยังต่ำลงหมายว่าเฮาเฒ่าละยังเฒ่าละหลังโกะหลังโกงละยังเนี่ยสูงละต่ำคนเฮาแต่น้อยหนุ่มซุ่มกำนี่มาฮอดบ่าวสาวเนี่ยมันสูงยาวอาดลาดปะเทียเฒ่าชะแลแก่ชะล่างสังขาสังขารมันเนาะสังขาราบ่เที่ยงแท้แน่นอนกระดูกกระเดี่ยวก็บ่คือเก่ามันโกะมันโกงหลังกะโกงบางคนก็ย่างสามขาจากสองขานี่ล่ะเพิ่นจังว่าเพิ่นสูงเพิ่นต่ำแล้วไปขั้นเจ้าต่ำแล้วเจ้าอยู่ไก่ฟังนั่งไก่ห่วยดะเด้จักน้อยก็ง่วยใส่คอนโดมิเนียมข้างวัดละเด้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลหรือยังสร้างบุญหรือยังนั่นน่ะเนี่ยเพิ่นถามเฮาเออเนี่ยเพิ่นจังเว้าเป็นปริศนาธรรมสอนเฮาผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำแล้วไปอืมขั้นต่ำแล้วเจ้าเฒ่าละเด้เจ้าใกล้แล้วใกล้สิตายแล้วสร้างคุณงามความดีแล้วไปหรือยังเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนจะแหล่งเตรียมแบ่งก่อนสิเดินทางแล้วไป นะเพิ่นถามเฮา อ่าเพิ่นมันลึกซึ้งอีดีเด้พี่น้องเฮาผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำผู้เพิ่นดำเพิ่นขาว ผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวเนี่ยคือหยัง คือเพิ่นดำเพิ่นขาวก็คือผมเฮาแต่กี้ผมเฮาอุ้ยดำนะครับจารย์ครูพงษ์ก็งอกเบิดละเด้เดี๋ยวนี้ก็ได้งอกแล้วมันเป็นจังซั่นล่ะคือสังขารมันบ่เที่ยงแท้จังว่าขั้นขาวแล้วเพิ่นว่าเฮาเฒ่าแล้วบ่ได้หัวดำคือเก่าแล้วบ่แม่นหัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยงเด้ <laughs> มันแปลว่าดำแล้วเฒ่าแล้วเด้ เออจากดำมาเป็นขาวเนี่ยมันเฒ่าแล้วฉะนั้นสิ่งที่เฮาจะฝากไว้ก็คือบุญกุศลคุณงามความดีเฮ็ดดีไว้หรือยัง เออบุญบุญนี่เป็นสื่อแห่งความสุขสีหอยวันพันยุคทุกสมัยอย่าไล่ถิ่มไผมาซิมสีเห็นหม่องไผมาล่องสีเห็นมวลขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาล่องสร้างกองบุญให้เฮาเฮ็ดบุญไว้เฮาเฒ่าแล้วผมจากมันดำมันก็กลายเป็นขาวแล้วเนี่ยผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวแล้วยัง เออคันมันมันมันขาวแล้วเฒ่าแล้วให้เฮ็ดบุญกุศลติดตนเฮ็ดบุญรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาเนี่ยเนี่ย ดำขาวผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้นคือหยัง ผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้นก็คือสายตาเฮา สายตาของคนเฮาแต่กี้แต่ก่อนมองเห็นสุดลูกหูลูกตาอยู่ไกลปานใดก็ใสแจ้งแสงสว่างแนมเห็นเบิดแม่นบ่บัดเทียเฒ่าชะแลแก่ชรามาแล้วมองก็มืดก็มัวมาแล้วขี้ตาก็โปะหน้าอยู่ไกลๆก็มัว สายตามันมองบ่เห็นคันสายตามันมองบ่เห็นสายตาบ่ผิดปกติบ่คือเก่าแสดงว่าเฮาเฒ่าเฒ่าแก่แล้ว เฒ่าแก่แล้วให้สร้างบุญศีลทานเด้อหวังทำบุญเมื่อยามเฒ่าไผเล่าไขจาไปวัดว่าเมื่อหลังคดสิย่างไว้สันลือเจ้าลางเทื่อก็กลัวสิเฒ่ามาอย่าสิไปหวังแต่ว่าเฒ่าหนุ่มสาวก็เฮ็ดบุญกุศลได้ เพราะคนเฮาบ่ฮู้จักเวลาตายเด้จักแต่เวลาเกิดน่ะเห็นบ่ต้องพินิจพิจารณาคำผญาเพิ่นสิสอดแทรกคติคำกรสอนจิตสอนใจเพื่อให้ลูกหลานดำเนินชีวิตด้วยความบ่ประมาทให้มีแต่สร้างบุญสร้างกุศลมีน้ำจิตไมตรีต่อกันเสาทรงแกงแรงทรงต้มอย่าไปคิดต่อเขาหน้าน้องของผู้อื่นคิดต่อหน้าหมู่เจ้ายังสิได้อิ่มเต็มอย่าไปหวังสุขย้อนบุญเขามาเพิ่งสุขกะสุขเพิ่นผุ่นบ่มากลุ่มฮอดเฮาบุญไผผลามันไผเฮ็ดกะไผได้ไผทำกะไผมีความดีบ่มีขายอยากได้เฮ็ดเอาเองเพิ่นจังเว้าสอน คันมันยาวมันสั้นเนี่ยแสดงว่าสายตาเฮาเนี่ย เออมันเฒ่าแล้วเฒ่าชะแลแก่ชราแล้วสร้างรีบฟ้าวสร้างคุณงามความดี อันโตที่สี่เนี่ยเพิ่นถามว่า ผู้เพิ่นหมั่นเพิ่นค้อนแล้วไป หมั่นค้อนนี่คืออีหยังหมั่นค้อนก็คือแขวเฮา แต่หน่อยหนุ่มซุ่มกำหอดเด้ยเป็นสาวเป็นนางนี่บ่ยำในบักขามยำหนังยำในบักแต่โอ้ยยำปอดปอดพุ่นแล้วบัดเตียเฒ่าชะแลแก่ชรามาแล้วมันยำบ่ได้ แม้แต่ผักติดแขวก็โวยวายอืมไข่แน่แต่แกนคูนเพิ่นนั่นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นน่ะอืมให้มึงแกนลงไปกูสิตำมึงกะคัก <laughs> เนี่ยมักเนาะผู้เฒ่าว่าเออคันมันค้อนก็คือแขว เดี๋ยวนี้แขวมันค้อนเด้บางคนเฒ่ามาแล้วยำหนังก็บ่ได้ในบักขามก็บ่ได้กินหยังไปติดแขวโอ้เจ็บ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 ว่าซั่นว่าจักหน่อยก็แขวบินเด้นี่ไปหาหมอถอนกันนะบัดว่าปวดแขวเด้บัดว่านี่คือสังขารมันบ่เที่ยงแท้แน่นอน อ่ามันปรุงแต่งไปตามสภาพของมันอ่า มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเปลี่ยนแปลงไปได้ห้ามมันบ่ได้ฉะนั้นเพิ่นสอนเฮาว่าคันมันมันมันค้อนแล้วแสดงว่ามันเฒ่าละเด้เฮาก็ใกล้แล้วสร้างคุณงามความดีเด้อเจ้าผู้เที่ยวทางเบิ่งประสงค์ทิ้งบังใหญ่ ไก่โฮมจิกยังสิได้สวยหลังไก่โฮมห้างยังสิได้สวยหน้า ไก่ห่มหวายังสุได้อาบกินอย่าสุมั่วเมาเล่นบุปผาล่ามกลางป่าเด้ออย่าเมาปุ่มมากว่ามันสิสาคำทางอย่าไปหลงในลาภยศสรรเสริญเงินคำกำเกี่ยวจนลืมงามความดีบ่ดีเด้ต้องอย่าลืมคุณงามความดีบุญกุศลเนี่ยจิตติดตนติดโตของเฮาบุญเท่านั้นที่จะติดตัวทั่วทุกทิศบุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำบุญจะอยู่เฝ้าชิดคอยติดตามบุญจะนำความสุขทุกนาทีกะเพราะบุญเท่านั้นเฮ็ดให้เกิดในเมืองแม่น เถิงสุขขาวดีแดนเทพพระไทยได้ส่งถึงบ่ฮอนเที่ยวทางเบิ่งถึงประพรมสีหม่มบอนสีบ่พบหมอน้ำห่อนน้ำหิวบ่ติวตามนะก็คือบุญเท่านั้นเฮ็ดไว้สร้างไว้มีแต่แนวดีกินขามภพขามศาสตร์เกิดไปศาสตร์หน้าก็เป็นมนุษย์สมบัติขั้นสวรรค์ก็สวรรค์สมบัตินิพพานก็เป็นนิพพานสมบัติในจิตในใจคือถึงบุญกุศลคุณงามความดีเฮามีแต่ความสุขก่อนจะตายก็ไปเกิดในสวรรค์สันฟ้าสันตัวแม่นบ่ล่ะเออ นี่แหละผู้เพิ่นหมั่นเพิ่นค้อนก็คือแขว บัดแต่เนี่ยเพิ่นถามสุดท้ายว่าผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งแล้วไป หมายความว่าจังใดผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งเปรียบเสมือนว่า เฮานอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านนอนเบิ่งหนังเบิ่งทีวีนอนนำลูกนำหลานเนี่ยเฮาไปนั่งสมาธิหรือยัง เฮานั่งแล้วไปนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ภาวนาจิตตภาวนาหรือยังคันยังแล้วฟ้าวเฮ็ดเด้ อันบุญกุศลเท่านั้นมันสิติดตนโตเฮามีแต่ทานศีลภาวนาสิติดไปนำตนนำโตเฮาเท่านั้นอย่าสิไปนอนล่อคอยวาสนาถาแต่เทวดามาบอกซ่องโตสามโตเด้ มันบ่ได้แน่นอนสู่คนสู่กินเขาภาษาเฮาสั่งมาต่างสู่คนสู่อาบน้ำสั่งมาเกี่ยงลื่นการก็เพราะว่ากรรมเฮานั่นให้แตกต่างโตตนอีกสติปัญญาคนโคตรวงพงเสือ บารมีบุญเกื้อเป็นคนดีได้มีมังผู้ล่างคนหม่มจากฟังถึงนิพพานเป็นที่แล้วเวียงแก้วซื่นกระใจ ผู้ล่างคนก็ยังทุกข์ยากหายเขินขาดแรงง่ายเพราะบาปกรรมหลวงหลายบ่สวงตาได้ค่าแค้น บ่มีเฮือนบ่มีแป้นเป็นน้ำแน่นได้หนาวจองบ่เห็นเปี่ยวเห็นปองเงินขาดเป๋าเข้าขาดทางเพราะศีลสร้างต่างกันบุญกุศลต่างกันแข่งเหือแข่งพายแข่งรถแข่งล่าแข่งใดแต่แข่งบุญญาวาสนาแข่งบ่ได้ของไผของมันนั่นมันเป็นจังสันฉะนั้นเฮานอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วก็ไปนั่งสมาธิในวัดในว่าเจริญจิตตภาวนาเพื่อให้ตัดกิเลสตายคายกิเลสออกเออมันเป็นจังสันเพิ่นเลยถามเฮานี่เป็นปริศนาธรรมเฮาต้องเอามาไขมาตีผมเอามาบอกให้พี่น้องได้ฟังผู้ที่จะนำไปเว้าไปเผยแผ่ต่อไปหรือผู้ที่หูจักอยู่แล้วก็ถือว่าได้มาสืบห้อยตาว่าห้อยปูอนุรักษ์ภูมิปัญญาผญานำกันเนาะเออเนี่ยเพิ่นสิถามไว้ว่าสูงต่ำผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำก็คือหลังเออแต่กี้หลังมันตรงบัดเทียเฒ่ามาแล้วหลังมันโกะมันโกงสูงหลักก็ต่ำดำกับขาวคือหยังคือผมยาวสั้นคือสายตาอ่ามันค้อนคือแขวนอนนั่งก็คือการไป นอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วก็ไปนั่งสมาธิหรือยังเพิ่นถามเฮาคันยังบ่ได้เฮ็ดให้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเด้อคันสิเที่ยวทงกวางให้หาห่มบังหัวเพิ่นยังว่าคันสิเที่ยวทางไกลไทยทงให้มีพร้อมคันสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ให้ตักน้ำใส่ใบเต็มแล้วจังค่อยไป ทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือตูเฮา ศีลนั่นเป็นห่มกังคันยู่ใหญ่บังหัว ท่านนั่นเป็นเสบียงไทยทงให้มีพร้อม แม่นสิไกลยาวเหยินภาวนาตักน้ำใส่เด้อไกลปันใดกะบ่ย่านเพราะทิ้งบังได้ใส่เต็มก็คือบุญกุศลทานศีลเนี่ยเฮาใส่เต็มแล้วบ่ต้องย้านเมื่อสร้างคุณงามความดีก็ไปตกภพภูมิที่มันดีมันเป็นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือผญาปริศนาธรรมผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำเพิ่นดำเพิ่นขาวเพิ่นยาวเพิ่นสั้นเพิ่นหมั่นเพิ่นค้อนเพิ่นนอนเพิ่นนั่งก็หวังว่าสิได้เป็นข้อคิดคติเตือนใจแก่พี่น้องผู้ที่รับฟังจารย์ครูพงษ์เนาะส่วนไผมีผญาดีๆอยากจะร่วมหรือว่าเว้าผญามวนๆครูบาอาจารย์เทศอยากจะเอามารวมสืบห้อยตาว่าห้อยปูยินดีนะครับเอามาลงในช่องจารย์ครูพงษ์เดี๋ยวสิให้เครดิตว่าผญาของผู้นั้นผู้นี้ซอยกันเด้ซอยรักษาผ้ากันเบามูลมั่งเฮาสีลำคานี่ละคือคำผญาเศษแห่งเดียวเสี่ยวแห่งห้องให้มันก่องทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบัตรได้เดียวเนี่ยก็ได้บ่อนได้เศร้าอยู่กินไข่ไปคลินิกโอ้รักษาสุขภาพใส่เสียงหลายลางเทื่อบางงานก็บ่อยากไปใบน้องโทรมาขอนแก่นก็บ่ได้ไปให้เพิ่นเนื่องจากว่าจุจะหาแลนมันไก่สังขารร่างกายบ่พร้อมหลายอย่างก็ต้องขออภัยไว้ซะก่อนให้มันพร้อมซะก่อนทางอุบลรัฐขอนแก่นก็บ่ได้ไปนะคันอยู่ไกลทั้งอุบลอำนาจบ่ไกลปานใดคันว่ารับงานไปก่อนก็สิไปให้อยู่ดอกเอาไว้โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาจังใดก็ขอบพระคุณสำหรับหนังสือเล่มที่สองผญาอวยพรพี่น้องที่สนใจหลายท่านหลายคนกำลังพิมพ์อยู่เมื่อพิมพ์แล้วผมสิตรวจท่านตัวอักษรแล้วก็เฮ็ดตัวหนังสือใหญ่ๆพี่น้องเรียกร้องมาหลายสายตามันสั่นสายตามันบ่คือเก่าเนาะบางคนก็สายตายาวอยากมองเห็นตัวใหญ่ๆจานมาสั่นได้จัดให้ตามใจคนจัดบ่ขัดใจคนขอแต่รอนานจักหน่อยอ่านานมารอมาโดนเติบแล้วเนาะจังใดก็คือสิได้อยู่ดอก <laughs> เอ้าเวลาเบิดเบิดเวลาบ่อยากพัดผาดเว้นเว้นหักจองจำไกลบ่อยากไกลสายข้อพอเว้นหักผ้าเว้นอยากเห็นโตเว้นเดมันเป็นโตจังไดนอมันเป็นโตจังหอยหรือเป็นห้อยจังสร้างจานคู่พงสิไปจ้างคนขาไรยิ่งกันนะก่อนเสียมล่าผ้าจากกะขอบพระคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์แรงจิตแรงใจ คอมเมนต์นะครับให้แรงจิตแรงใจพอได้สร้างสรรค์อ่าคลิปดีๆใน ลำดับต่อไปในภายภาคหน้าเด้อขอบพระคุณทุกท่าน ที่มามัน คอมเมนต์กดแชร์กดไลค์ ให้จารย์ครูพงษ์เด้อ ขอจงนำสู้สักหักษาพระคุณท่าน อ่า สุขสำราญหอดเฒ่าแนวบ่ดีอย่ามาพาน ขอพวกท่านจงได้เงินคำใส่ทุกๆวัน อันโลค่าพยาธิหายอย่าได้เบียดเบียนกายคือจารย์ครูพงษ์เด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยคือจารย์ครูพงษ์ อันตรายแนวสังกะยายั่งในเนื้อ เงินคำเหลือสนุกใส่ไปมาสนวกคอง ขอทรงพรให้พี่น้องทั้งหลายถ้วนมั่งมี สุขกับมั่งหังกับมีร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป มั่นยืน มั่นยืน สวัสดีครับ